วันนี้ก็มาแก้ไขตัวซึมนะครับผมหลังคาซึมข้างๆ ตัวเชิงชายในตัวบ้านนะ ซึมจากตัวที่ต่อออกมานะครับผมฝั่งนี้ เนื่องจากซิลิโคนมันนานแล้วนะครับผมมันก็หลุดออก เลยก็ใช้ตัวยางตัวนี้นะครับผม เทป เหนียวมากเลยนะครับผม มา แปะไปก่อน นะครับผม เราถอดตัวครอบตัวนี้ออกก่อนนะเฟชชิ่งออกก่อน เหนียว
น้ำไหลมาก
น้ำมันย้อนนะครับผมเพราะว่าตัวหลังคา ไม่ slope เยอะนะตัวนี้ถ้า slope เยอะก็ไม่สวยนะเพราะว่าเป็นหลังคาตัวโชว์ส้นรางนะครับผม การแก้ไขก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เทปเหนียวมาเลยนะครับผม เหนียวปึกเลยแปะไปก่อน นี่ฮะ แต่ก็ซึมไม่เยอะนะครับผมแต่เราต้องมาแก้ไขนะครับผม เดี๋ยวก็จะมีการวางตัวครอบทับอีกทีหนึ่ง เราจะแปะตรงที่ซึมแค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้นะนิดหนึ่ง เพราะว่ามันจะร้าว ซิลิโคนมันร้าวหลุดนะ มันก็จะซึม นะครับผม อย่างนี้นะตัวที่ใช้นะครับผม แกะมาแล้วนะครับผม แบบเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผม เนื้อยางเหนียวมากเลยนะ ตัวนี้ เราแปะอยู่ที่3 เมตรนะครับผมเพราะว่า จุดซึมแค่นิดเดียวนะ เราจะวางตัว เทปกาวนะเทปกาวของ ยางมะตอยนะครับผมก่อนเนาะ ถอดฟิชชิ่งออกก่อนนะครับถอดตัวนี้ออก แล้วค่อยวางฟิชชิ่งทับอีกทีหนึ่งตัวครอบทับอีกทีหนึ่งนะครับผม รอยรั่วเล็กๆน้อยๆนะครับผม เราทำแบบนี้นะน้ำก็จะไม่ซึมเลยนะครับผมจะดีกว่าด้วยนะครับผม แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวก็วางตัวนี้ต่อนะ วางทับต่อ ก็ยิงน็อตก็จบนะครับผม ปัญหารอยรั่วต่างๆก็จะหมดปัญหาเลยนะฮะ นี่นะครับผม เราก็จะวางตัวนี้ต่อนะฮะตัวครอบข้างนะครับผม ปิดทับไปเลยนะครับผมแบบนี้ก็ จะไม่ซึมนะเดี๋ยวก็ยิงน็อตเข้าไปเลย ครับผม นะครับผมยิงน็อตเข้าไปคืนนะ ก็หลังคาที่ซึมนะครับผมให้ทำแบบนี้นะ เราแปะด้วยกาวก่อนนะครับผม แล้วก็วางตัวแฟลชชิ่งทับอีกทีหนึ่งนะ ครับผม หมดปัญหาเรื่องรอยร้าวกับตัวซึมนะ ครับผมปิดแบบนี้จบเลยนะครับผม ตัวหลังคานะ ที่ต่อกับตัวบ้านนะครับผมทำแบบนี้นะครับผมจะดีกว่านะ ถ้าเราวางตัวครอบเฉยๆนะครับผมซึมแน่นอน ต้องเพิ่มซิลิโคนแล้วก็ตัว กาวยางมะตอยด้วยนะครับผมเป็นกระดาษนะเป็นเทปกาวนะ มันก็จะไม่ซึมนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ